วันนี้คุณผู้ชมซื้อกาแฟดื่มกันหรือยังคะ เพราะว่าหลังจากนี้ราคากาแฟอาจพุ่งสูงที่สุดในรอบ 10 ปีค่ะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าในปีนี้เวียดนาม ซึ่งเป็นประเทศส่งออกกาแฟมากเป็นอันดับที่ 2 ของโลกเนี่ยต้องเผชิญกับภัยอุทกภัย น้ำท่วมในหลายพื้นที่ค่ะ ในขณะที่บราซิล ประเทศที่ส่งออกกาแฟมากที่สุดในโลก ต้องเผชิญกับภัยแล้งในรอบหลายสิบปีค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้นะคะทำให้อุตสาหกรรมกาแฟโลกอาจต้องเผชิญกับ perfect storm หรือว่าพายุครั้งใหญ่กระทบวงการกาแฟค่ะ ด้านหน่วยงานกาแฟโลกนะคะหรือว่า The International Coffee Organization ระบุค่ะว่า ราคากาแฟได้ปรับสูงขึ้นเนี่ย 20%ค่ะ ไม่เพียงแต่ปัญหาสภาพอากาศเท่านั้น แต่ความท้าทายด้านโลจิสติก การขนย้ายนะคะ การขนส่งยังทำให้การส่งกาแฟไปรอบโลกได้ยากมากขึ้นค่ะ ซึ่งยุโรปนะคะนับว่าเป็นภูมิภาคที่มีผู้คนดื่มกาแฟมากที่สุดในโลกค่ะ คิดเป็น 33%ของการบริโภคกาแฟทั่วโลก ถ้านับเป็นปริมาณเนี่ยปริมาณมากถึง 3.1 เมตริกตันค่ะ โดยพบว่ากาแฟนะคะ ร้านกาแฟคาเฟ่ในยุโรปเนี่ย ถ้าเกิดใครไปเที่ยวในปีนี้เนี่ยพบว่าราคากาแฟปรับสูงขึ้นแล้ว 5%ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะทำให้ปัญหาด้านสภาพอากาศ แล้วก็ปัญหาด้านโลจิสติก เปรียบเสมือนกับ perfect storm ค่ะ ที่กระทบอุตสาหกรรมกาแฟโลก